มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แห่งนี้ค่ะขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุก โดยมีสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะคะทำหน้าที่
ที่กรุณาเดินทางมาเยือนจังหวัดสงขลาของเราในพิธีเปิดกิจกรรมกองทุนหมู่บ้านมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างเป็นแข็งของจังหวัดสงขลาก็จะเป็นเมือง
โอกาสนี้นะคะได้กล่าวไปถึงการจัดงานเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งนะคะทางภาคีเครือข่ายพี่น้องสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติที่ร่วมงานอยู่ในสถานที่แห่งนี้แล้วก็ที่กำลังรับชมการไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ค่ะดิฉันจิราพร สินธุไพรรัฐมนตรีประจำอยู่ก็ได้มีโอกาสมาทำค่ายน้ำท่วมนะคะช่วยเหลือน้ำท่วมอยู่ที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนที่เข้าสู่เส้นทางการเมืองก็
สาม สอง หนึ่ง และนี่คือการเปิดงานนะคะอย่างเป็นทางการของการจัดกิจกรรมค่ะ กองทุนหมู่บ้านมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนและดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ แฟนยังอยู่บนเวทีกับเรานะคะเดี๋ยวเราบริเวณด้านข้างเวทีสักครู่เดียวนะคะเพื่อร่วมถ่ายภาพค่ะ ค่ะและขอเรียนเชิญผู้แทนกองทุนทั้งสองกองทุนนะคะเชิญทุกท่านนะคะได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบโล่รางวัลนะคะกองทุน ขอขอขอเสียงดังๆมั่นใจค่ะ
ขอบพระคุณนะคะฝากเนื้อฝากตัว ขอบพระคุณค่ะ ในระบบนี้ ก็ต้องทำทุกที่ทุกขั้นตอนค่ะ
ครับหนึ่งสองสามครับครับหนึ่งสองสาม
ก็มีมี
อันนี้น้ำพริกนี้นะคะได้รับการต่อยอดมาจาก
ไม้ครับ แล้วก็ไปตั้งไว้